ลูน่ามาแล้ว
These are the eggs. I picked them.
ไปเร็ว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 
Are they? They're done?
สวัสดีค่ะทุกคน Happy Easter ค่ะ วันนี้นะคะที่วิสคอนซินอากาศดีมากเลย ประมาณสักสิบแปดองศาได้นะ ตอนนี้นะคะบีก็กำลังรอให้มิสเตอร์บันนี่ซึ่งก็คือ Daddy นั่นเองนะคะกำลังวางไข่ไว้รอบๆสนามหญ้าบริเวณบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆออกไปวิ่งเก็บไข่กัน ตอนนี้เด็กๆให้เด็กๆซ่อนตัวอยู่ในบ้านตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะสนุกสนานแค่ไหน ไปค่ะ
Steady, go!
Go เอาไปไปเลี่ยมจะทันพี่ลูน่าไหมนั่นลูก
The egg one.
เออเอาเอาเลี่ยมเอาไปตะกร้าเดียวก่อนไม่งั้นหนูไม่ทันพี่ลูน่าให้อันนั้นเต็มแล้วค่อยมาวันนี้ไป go pick it up ไปเร็วเร็วเร็วไม่ทันพี่ลูน่าแล้วนั่นลูก <laughs> ลูน่าหนูก็รอน้องหน่อยสิ <laughs> เอาเลี่ยมเจอไข่ไหมน่ะนี่นี่นี่อันนึงอันนึงอันนึงตรงนี้ลูกอันนึงตรงนี้อันนึงตรงนี้อ่ะเก็บเออเอาไปไปตรงไหนอีกนู่นพี่ลูน่าเก็บหมดแล้วน่ะเลียมไปทางไหนลูกไปทางนู้นตรงนู้นนู้นนู้น
I really need it because I found it.
How bad do you want it?
ลูน่าอันนั้นอัน
Hello, help here!
อัน
Oh, you can't get it, so why don't you come back and get it later?
อัน สุดท้ายก็ได้ลูกไปเอาอันอ้วนก่อนไปเร็วอาเลี่ยมเก็บเร็วเดี๋ยวไม่ทันพี่ลูน่าลูน่ามาแล้วลูน่ามาแล้ว
These are the eggs. I picked them.
เอาเอาไปไปเลี้ยวหนูวิ่งเลี้ยวหนูวิ่งเลยไข่อะลูกฮะเลี้ยวหนูวิ่งเลยไข่อะลูกไหนอีกโอ้มามี found some big one.
Where's the big one?
I don't know. You have to find it.
Keep going, Liam.
หมดยังหมดยังอ่ะเร็วเร็ว
I get the small one on.
ไหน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  โอ้ยเอาเลี้ยววิ่งเลยไข่อีกแล้วลูกเลี้ยมหนูวิ่งเลยไปไหนอะลูกอันนี้ทุกคนน้องเลี้ยมวิ่งเลยไปแล้ว อะไรเนี่ย
Hey, there!
อะไรเนี่ย
Liam! Easter egg! Hey, Liam, over here, Easter egg!
ไอ้ลูน่าแม่เห็นอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย อะไรเนี่ย เสียบอยู่เนี่ย <laughs> เห็นยัง
What? Hey, Liam, you want Easter egg?
เอาไปไป <laughs> ทันไหมน่ะ หมดยัง
Is that all?
ไม่รู้ Daddy ไว้ตรงไหนมั่ง ข้างๆนั้นมีไหมไปดูสิ
Daddy, where are all the big ones?
หมดแล้วมั้ง อยู่ในแปลงผักหรือเปล่าไปดูสิ
It's in the backyard?
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
They're in the backyard?
ไปเร็ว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 
Stop. Look behind you.
โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ในนี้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 
Where is it?
ไหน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  เอาเรียบเลยไปไหนอีกแล้วลูก ไปดูในแปลงผักสิลูกป่ะ
In the garden.
อ่ะเร็ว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  <laughs> Mister Bunny where you put it where you put all the eggs
More in the garden.
เลี้ยงอยู่ในแปลงผักหรือเปล่าลูก เข้าไปดูซิ Daddy บอกนะ มีไหม โอ้โห เยอะแยะเลย นี่ไง นี่ไง
Over here, Liam. Ethan.
เลี่ยมได้อะไรกับเขาไหมเนี่ย ทันพี่ลูน่าไหมเนี่ย
There's one. And there's not.
หมดยัง หมดยัง
Is that all?
I don't know. Probably.
หมดยังเรียบหาดูสิลูก มีไหม
Wait a minute. I see one more.
พวกหนูพลาดตรงไหนหรือเปล่า อ่ะออกมา
I.
ออกมา ออกมา อ่ะเรียกออกมาลูกมา
Hey, Liam. Mission. What? The Easter egg? Yeah.
<laughs> ออกก่อน ออกก่อน go find it โอ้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 แม่เจอแล้วอันนึง อ่ะพี่ลูน่าเจอแล้ว
Liam just got a little bit. I got a lot.
ไหนไหนให้แม่ดูสิ โอ้
Where are they?
<laughs> หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งอ่ะไปเอาลูกที่มันยากๆ อันนี้ของน้องนะลูก ของน้องมันร่วงจากตะกร้า
I can't reach for your. One over here. Mommy over here. Reach it, Mom.
ไหนไหน
Hey, I got this. I found it first. I will reach it next time. Oh, God. Almost got it.
โอเค
Daddy.
อ่ะ
Oh, you got it. Now it's all gone.
I think it's all gone, right, Mister Bunny?
Hey, a lazy spot and a lazy spot. Uh-uh.
อ่ะปูเสือนั่งกันกินกันทีนี่ โอ้เต็มตะกร้าเลยอ่ะไหนเปิดให้ดูหน่อยข้างในมันมีอะไร ไหนเปิดให้แม่ดูสิ
Jelly beans.
ข้างในมีอะไรคะ
Jelly beans.
โอ้มีขนม อร่อยไหม อือหือ
There's supposed to be something else in
กินเยอะเกินไปนะลูกนะ ไหนเลี่ยมของเลี่ยมเปิดดูซิข้างในมีอะไรลูกเปิดดูซิ
Hmm.
เปิดดูซิเปิดดูซิ
Cool.
ไหนของเลี่ยมมีอะไร <laughs> มันคืออะไร มันคืออะไร
Jelly bean.
อ๋อ เหมือนกันหมดเลยเหรอ เต็มตะกร้าเลยดูซิจะกินหมดไหมเนี่ย
<laughs>
กินข้าวไม่เห็นกินเก่งแบบนี้มั่งเลยลูก เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว Daddy จะเอาสีออกมาระบายไข่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำ Easter egg กันนะคะ อ้าว แล้วนี่อะไรเนี่ยนี่อะไร
Got it.
<laughs> ลืมไปลูกหนึ่ง
Mommy?
ตรงนี้ด้วยนี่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  เดี๋ยวเราจะย้อมสีไข่นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆติดสติกเกอร์ อ่า
Sit there for five minutes.
โอเค
Put the eggs in it, hard boiled,
อื ม
and let them sit in there for five minutes.
โอ้ อันนี้เราจะย้อมสีไข่นะทุกคน เดี๋ยว
Where is the glitter?
มีหลายสีเลย
What is that? What is, what is this?
Put the egg in there. Yeah.
สีเขียว
Where are these? Several these.
<laughs>
Hexagons, Daddy?
Yeah.
อืม
Yeah. Or flexagon.
เอ่อ Mister Bunny กำลังเก็บไข่ที่ย้อมสีนะคะ Mommy like the yellow one.
Just set those in the sun. They'll dry faster.
ดูหน้ารอให้มันแห้งก่อนลูก
Five minute timer start now.
What?
Are those eggs done? Are those eggs done? Daddy?
Yeah.
Are they these? Are they? I how how I come out of?
โอ้ เอาติดสติกเกอร์เอาลูก เอาเลี่ยมติดสติกเกอร์ไหมเลี่ยมเอาสีอะไรลูก
เอานี้
มีสบันนี่ติดสติกเกอร์ไปนี่เออ อันนั้นของน้องเลี่ยมลูกน้องติดอยู่เห็นไหม
I'm gonna choose, let's see. Ooh, this color. Where?
ไหนเลี่ยมแม่ดูสิ Easter egg ของหนูอ่ะ
Here.
เออเหอ
I look at mine. I look at. Here's mine.
อันนี้ของมามิ
อันนี้ของ
บังหน้าแม่ ไหนของน้องเลี่ยม โอเค นี่อันนี้ของน้องเลี่ยมนี่ <laughs> โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ เดี๋ยวบีต้องไปทำงานและ เดี๋ยวจะให้เด็กเด็กๆอ่า
Look at this one. This one's blank.
เดี๋ยวจะให้เด็กๆทำ Easter egg ต่อไปให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่บีต้องไปทำงานแล้วเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Ah, bye.
บ๊ายบาย